เอาละครับเรามาติดตามฟังเรื่องต่อไปตอนนี้อยู่ในสายกับผมเป็นที่เรียบร้อยอย่างที่บอกว่าเป็นสายสดสายตรงนะครับมาจากประเทศสิงคโปร์ครับเรื่องของคฤหาสน์ขนหัวลุกกับชายแปลกหน้าสายของคุณโบครับสวัสดีครับคุณโบ
สวัสดีค่ะพี่แจ๊คโบค่ะ
โอ้โห ขอบคุณมากค่ะที่โทรทางไกลมาจากสิงคโปร์เลย
ใช่ จะบอกเป็นบอกเลยว่าไม่ได้มาสิงคโปร์5 ปีตั้งแต่เกิดเรื่องตอนนั้นนี่เพิ่งมาถึงวันนี้เองค่ะ
ตั้งแต่เกิดเรื่องครั้งนั้นก็คือไม่ได้กลับไปที่สิงคโปร์
ไม่ได้กลับไปเลยค่ะ5 ปีแล้วค่ะมันเป็นเรื่อง หนึ่งที่ให้เล่าเลยไหมคะหรือยังไงเอ่ย
ได้ค่ะเรื่องนี้เล่าได้เลย
ค่ะ ก็คือพี่แจ๊คเมื่อ5 ปีที่แล้วอ่ะ
แต่เดี๋ยว <coughs> โบจ๋า
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินแต่โบทั้งหมดเลยโบไม่ต้องรีบโบใจเย็นๆ
ค่ะโอเคหนูจะพูดเร็วนิดนึง
ช้าช้า ช้าช้า
ต้องขอโทษด้วยค่ะ
ช้าช้าๆโบนะแล้วก็เวลาพูดไปถ้าพี่พูดฟังกันเราคุยกันนะ
โอเคค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอเคอ่ะเรื่องราวที่บอกว่าเป็นเรื่องของคฤหาสน์ขนหัวลุกกับชายแปลกหน้าเรื่องราวเป็นยังไงครับเรื่องนี้
คือเรื่องของเรื่องย้อนกลับไปเมื่อ5 ปีที่แล้วได้มีโอกาสได้ไปเที่ยวที่สิงคโปร์
อืม
แล้วคราวนี้ก็มันก็โบก็ไปเที่ยวแหล่งที่แบบวัยรุ่นที่นั่นก็เที่ยวกันคือเป็นไนท์คลับเป็นผับอะค่ะ
ครับ
ซึ่งจะมีหลายร้านมากแล้วณตอนนั้น5 ปีแล้วเราไปคนเดียวตอนนั้นเราย้อนไป5 ปีเราก็วัยรุ่นนะคะ
อืม
ก็เจอฝรั่งคนหนึ่งนะคะน่าจะเป็นสัญชาติอเมริกาอะไรสักอย่างอะค่ะก็เขานั่งเศร้าอยู่คนเดียวดื่มเหล้าเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะแต่หน้าตาแบบว่าดู
ครับ
handsome อย่างเงี้ยเราก็เหมือนเราก็ชอบอย่างเงี้ยเราก็ไป
อืม
say hi ทักทายอะค่ะซึ่งเขาอยู่เขาเศร้านะคะแต่เราก็ไปคุยกันเราก็บอกว่าเนี่ยไปต่อที่ห้องฉันไหม
ครับ อืม อืม
ซึ่งโรงแรมฉันนะนั่งแท็กซี่ไปไม่ได้ไกลจากตรงนี้เลยเบอรีนาเบแซนไม่ได้ไกลจากตรงนี้เลย
ครับ
ไปห้องฉันต่อเขาบอกว่าเขาไม่ฉันมีบ้านอยู่ที่นี่นะคุณไปบ้านฉันหรือเปล่า
อืม
แล้วจะไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวขับรถไปผมขับได้ผมขับไหว
ครับ
เสร็จก็ได้เดี๋ยวตัดไปกลับมาที่บ้านนะคะก็ได้ขับรถมาถึงหน้าบ้าน
อืม
บ้านนี่บ้านอยู่บนภูเขานะคะเป็นคฤหาสน์ทรงยุโรปนะคะ
อือหือ
บ้านแบบว่าที่แจ็คบ้านน่ากลัวมาก
อืมอืมอืม
บอกตรงนี้เลยบ้านน่ากลัวมากแค่ไม่ได้เข้าไปบ้านที่แจ็ควันนั้นเดือนหงายค่ะ
ครับ ครับ
แล้วส่องมาที่บ้านคือบ้านเป็นบ้านคฤหาสน์เป็นเสาแบบเสาโรมันหรือเปล่าคะพี่แจ๊ค
อืม ใช่ใช่
เป็นอารมณ์นั้นนะคะบ้านหลังใหญ่เลยค่ะ
ครับ อืม
แล้วเสร็จปุ๊บบ้านน่ากลัวมากรถก็จอดหน้าบ้านนะคะไม่เอาเข้าไปจอดข้างใน
อืม ครับ
เราก็ลงจากรถเราตัดสินใจว่าเรามาปาร์ตี้ต่อบ้านเขา
อืม
แล้วเสร็จก็ลงจากรถปุ๊บก็เปิดประตูบ้านพี่แจ็ครู้ไหมครับบ้านนะคะ นอกบ้านที่เป็นพื้นที่กว้างๆอะค่ะ
ครับ
ใบไม้เต็มเลยเหมือนไม่มีใครดูแลไม่มีใครอยู่มานานแล้ว
เหมือนไม่มีใครมาเก็บกวาดไม่มีอะไรเลย
ถูกต้องค่ะพี่แจ๊คถูกต้องน่ากลัวน่ากลัวมากพี่แจ๊คแล้วจะลืมสิงคโปร์เป็นประเทศที่จะฝนตกจะมีแค่สองฤดูร้อนกับฝนตก
อ้อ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  ครับ
ทั้งปีจะเป็นอย่างนั้นนะคะอากาศก็จะครึมๆมาค่ะเย็นๆสบายๆ
อืม อืม
แล้วก็บ้านก็อยู่เชิงเขาอะค่ะจะเป็นบ้านคฤหาสน์ไล่ๆๆไปเลยด้านหลังเนี้ยจะพิเศษสุดคือจะ
ครับ
ดูน่ากลัว
อืม
ค่ะน้องก็ตัดสินใจเดินเข้าบ้านแต่วินาทีที่เดินเข้าบ้านหมาพี่แจ๊คตัวสูงเท่าเอวอะไม่แน่ใจว่าพันธุ์อะไร
อืม
ตัวใหญ่มากพี่แจ๊ควิ่งมาเหมือนจะกัดหนูหนูก็กลัวหนูเลยบอกเขาว่าช่วยรบกวนเก็บหมาอยู่ได้ไหมเพราะ I เคยโดนหมากัดตอนเด็กแล้ว
อ่า
I กลัว
อ่าอ่า
ช่วยเก็บเข้ากรงได้ไหมเขาบอกโอเคเดี๋ยว I take care you แล้วกัน
อ่า
เดี๋ยว you เดินเข้าบ้านหนูก็เดินเข้าบ้านนะคะเขาก็เก็บใส่กรงแล้วหลังที่หนูเข้าบ้านแล้วเขาก็ปล่อยหมาออกจากเดิม
อ่า อ่า
แต่วินาทีนั้นที่หนูคิดคือเฮ้ยถ้ามันมีอะไรตุกติกเขาคัดเรากลัวมากกว่านั้นไงครับเรามาบ้านคนแปลกหน้า
ครับ อ่าตอนนั้นคือเราก็ไปคนเดียวนี่เหรอ
เวลาเราจะหนีเราจะออกยังไงถ้ามีเรื่อง
ตอนนี้เราก็ไปคนเดียวเหรอโบ
ไปคนเดียวพี่แจ๊คคือเรื่องตอนเราก็ไม่มีแฟนเราวัยรุ่นนะคะพี่แจ๊ค
โอ้โห เออ เออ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 
คือตอนนั้นย้อนกลับไป5 ปีหนูเด็กแต่พี่แจ๊ค
อ่าอ่า
มันเด็กก็ค่ะวัยรุ่นนะคะพี่แจ๊คแล้วเสร็จบ้านอ่ะหลังใหญ่มากพี่แจ๊คแล้วบ้านน่ากลัวมากบ้านอึมครึมอะค่ะพี่แจ๊ค
ครับ อืมอืมอืม
กลิ่นตุตุอะไรอย่างเงี้ยแล้วเสร็จได้เข้าไปบ้านปุ๊บเขาก็ปล่อยหมาเลย 3 ตัว
ครับ อืม
ตัวแบบมาคือมาเลยไม่แน่ใจว่าพันธุ์อะไรพี่แจ๊คเพราะมันมืดมาก
อ่า
หลังจากนั้นปุ๊บหนูก็เดินเข้าบ้านเพื่อจะไปหาสวิตช์ไฟอะค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
หาไม่เจอพี่แจ๊คมันมืดมากบ้านคฤหาสน์เขาเลยบอกว่าไม่ต้องเปิดไฟเขาดุหนูด้วยนะคะในการเปิดไฟ
อืม อืม อืม
ตะคอกใส่หนูว่าไม่ให้เปิดไฟเขาบอกไปที่ห้องครัวหนูก็เลยตัดใจเดินไปห้องครัวเขาเปิดไฟห้องครัวห้องไฟครัวครัวก็จะใหญ่มากตามสไตล์บ้านคฤหาสน์นะคะพี่แจ๊ค
ครับ อ่า อ่า
ครัวคือใหญ่มากก็เขาก็เลย รินไวน์ให้ดื่มซึ่งหนูก็ช่วงนั้นแบบเหมือนกึ่มแบบเอ้ยฉันก็มึนละ
ครับ
เลยแต่ใจไม่เอาดีกว่าอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เมานะคะมีสติเพราะไม่ใช่คอเหล้า
อ่า
เขาก็ดื่มอยู่คนเดียวก็เลยตัดสินใจว่าอยู่ขึ้นห้องเหอะมันดึกแล้วประมาณตี
อ่า
3แล้วค่ะ
ครับ
มันดึกแล้วขึ้นห้องเถอะห้องมันน่าจะมีประมาณ3ห้องนอนนะคะพี่แจ๊ค
อืม
แล้วก็หนูก็ตัดสินใจเดินขึ้นห้องนอนนะคะพี่แจ๊ค
อ่า
เดินขึ้นบันไดขึ้นห้องนอนเขาก็ตัดสินใจให้ไปห้องห้องหนึ่ง
ครับ
ที่เป็นเตียง เป็นห้องกว้างมากพี่แจ๊คแล้วก็มีเตียงใหญ่ๆตรงกลาง
อืม
แล้วป้าปูที่นอนเนี่ยจะเหมือนแบบมีหมอนยัดไว้อะค่ะเหมือนหมอนข้างยัดข้างในแล้วปูตึงๆอะค่ะ
ครับ
แล้วพัดลมเพดานนะคะคือยังไม่มีใครขึ้นไปเลยอะค่ะแต่พัดลมเพดานมันหมุนช้าๆอยู่แล้ว
อืม
ซึ่งมันน่ากลัวมากพี่แจ๊ค
อืม
แล้วเข้าไปในห้องอะห้องนั้นบรรยากาศเป็นไงไหมคะพี่แจ๊ค
ครับ
มีเปลอะค่ะ เปลเด็กอะค่ะ
อ่า
แล้วก็มาโยกพี่แจ๊คนึกภาพหนังฝรั่งเป็นหนังฆาตกรบ้านผีสิงเป็นบ้านเด็กไหมคะในป่าอะไรเงี้ย
อ่า ครับ
เป็นบ้านแล้วก็มีแบบว่ามาโยกอะพี่แจ๊ค
อ่า
มีมาโยกแล้วเขาก็ลงไปเอาเครื่องดื่มและหนูอยู่คนเดียว
ครับ
แต่เหตุการณ์ไม่ได้มีอะไรแต่มันน่ากลัวหนูบอกว่าเรามูฟออกจากตรงนี้เหอะแล้วไปนอนห้องอยู่ได้ไหมแต่เขาพยายามไม่อยากให้ไปห้องนั้นนะคะห้องที่เขานอน
อ่า อ่า อ่า
เขาพยายามไม่อยากให้ไป
ครับ
หนูเลยตัดสินใจ ยูฉันขอเหอะ ฉันกลัวห้องนี้
อืม
เพราะมันเป็นห้องเหมือนหนังผีเด็กอะพี่แจ็คนึกออกไหมคะ
ครับครับครับ
ที่มีแบบมีม้าหมุนมีเครื่องเล่นเด็กอยู่ในห้องกว้างแล้วห้องกว้างมากอะพี่แจ๊ค
อ่า
แล้วเลยตัดสินใจไปห้องนอน
ครับ
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวคุณไปอาบน้ำไหม
อืม
คุณไปอาบน้ำไหมก็เลยตัดใจว่าเข้าห้องน้ำไปอาบน้ำล้างตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แจ๊คแล้วเขาก็เมาอะค่ะเขาออกมาเหมือนเขาเมาอะค่ะเขาก็เหมือนแบบ
ครับ อ่า
หลับไปอะพี่แจ๊คออกมาแล้วเขาหลับเขากลดังเลยเพราะเขาเมามากพี่แจ๊ค
อ่า อ่า
หนูแล้วโบก็เอ้ยทำยังไงดีแต่ช่วงที่บอกพี่แจ๊คแล้วคือเรามาบ้านผู้ชายแปลกหน้าเราย่อมดู ทางออกทางหนีอยู่แล้วว่าเฮ้ยถ้าเขาหลับเรากลับบ้านดีกว่าไหม
ครับ
ซึ่งหนูก็เลยตัดสินใจอ่ะโอเคนอนดีกว่า
อ่า
นอนไปปุ๊บ พี่แจ๊คสักพักหนึ่งก็มีผู้หญิงอะค่ะ
อ่า
มาเรียกหนู
อ่า
ให้เรียกเป็นไฮเซฝรั่งอะค่ะเป็นผู้หญิงฝรั่งนะคะพูดภาษาอังกฤษ
ครับ อืม
ให้หนูตื่นพี่แจ๊คแล้วหนูก็สลึมสลือสักพักหนูก็ไม่ตื่นนะคะพี่แจ๊ค
อืม ครับ
เลยตัดสินเพราะช่วงนั้นมันง่วงมากตี 3กว่าๆพี่แจ๊คเลยตัดสินใจนอนต่อพี่แจ๊ค
อ่า
สักพักหนึ่งก็มีคนขึ้นมาบนเตียงนอนนะคะซึ่งเตียงมันจะนุ่มมากเป็นเตียงใหญ่6
ครับ
ฟุตนะคะพี่แจ๊ค
อืม
แล้วก็เหยียบตั้งแต่ปลายเท้าขึ้นมาซ้ายขวาซ้ายแล้วตัวเราก็ยุบตามอะค่ะ
ครับ
และหนูเลยตัดสินใจ ลุกขึ้นมา พี่แจ๊คแล้วก็เลยถามเขาว่าก็เลยปลุกเขาบอกเนี่ยฉันกลัวผีฉันว่าฉันที่เนี่ยมันน่ากลัวมากเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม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 
แบบ บอกฉันได้ไหมฉันอยากกลับบ้านอะไรเงี้ยผู้ชายก็เหมือนเมามากบอกอยู่นอนเนี่ยเขาเลยบอกเนี่ย ภรรยาผมอะ
ครับ
เพิ่งเสียชีวิตไปกับลูก
อืม
ไปจัดงานแล้วเขาเพิ่งกลับมาค่ะพี่แจ็คบ้านเลยรกมาก
อ่า อ่า
แล้วเขาก็บอกว่าให้หนูอะ นอนต่อวินาทีนั้นนอนไม่ได้แล้วค่ะพี่แจ๊คแต่เขาหลับแต่จะลืมที่บอกไปคือน่ากลัวอีกอย่างหนึ่งคือปลายเท้าเขา
อ่า ครับ อืม
จะมีพี่แจ๊คนึกภาพ สมัยรัชกาลที่4ที่5ไหมคะที่เป็นโต๊ะกระจกนั่งกับพื้นแล้วหวีผมอะค่ะ
อืมอืมอืมนึกออก
เขาซื้อมาจากเมืองไทย
อืม
จากที่ได้คุยกันไว้น่ากลัวมากเลยค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
แล้วก็ วางอยู่ปลายเท้าแล้วหนูเลยตัดสินใจ วินาทีนั้น เฮ้ยเขาหลับละ
อืม
กลัวมากฉันขอเดินลงไปเอารองเท้าข้างล่างละกัน
ครับ
เดินลงไปเอารองเท้าเพื่อจะออกตรงหน้าต่าง
อืม
เพราะหน้าต่างอะค่ะกับระเบียงอะค่ะระเบียงของบ้านอะค่ะ หน้าต่างกับ หลังคาที่จอดรถอะค่ะพี่แจ๊ค
อืมอืม
มันติดกัน
ครับ
หนูเลยตัดสินใจไปเอารองเท้าพี่แจ๊คแล้วก็ไปเปิดไฟหาสวิตช์เจอวินาทีที่เปิดไฟพี่แจ๊ครูปของเขาอะค่ะรูปงานศพ
อืม อ่า อ่า
รูปงานรูปลูกเขาแล้วก็รูปตัวเขาอะค่ะ
ช้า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 ๆโบช้าช้าใจเย็นเย็นอืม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 
ค่ะพี่แจ๊คโทษทีนะคะ ลงไปเอารองเท้าแล้วก็เปิดไฟ
ครับ อืม
แล้วก็วินาทีที่เปิดไฟอะค่ะก็จะเห็นรูปทั้งรูปงานศพ
อืม อ่า
แล้วก็รูปภรรยาเขาแล้วก็ลูกของเขาลูกสาวเขาเต็มบ้านเลย
อ่า อ่า เหรอ
แล้วบ้านหลังใหญ่มากพี่แจ็คนึกภาพก่อนหนูจะเดินมาขึ้นชั้น2ได้
อ่า อ่า
น่ากลัวมากพี่แจ๊คเลยตัดใจหยิบรองเท้า
ครับ
แล้วก็เดินขึ้นมาชั้นสองแล้วก็ลูบอะค่ะเวลาเราเดินไปทางไหนมันเหมือนลูบมองเราตลอดเวลาพี่แจ๊ค
เออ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 
เลยตัดใจเดินมาเอารองเท้าอะค่ะ
อืม
แล้วก็เดินขึ้นมาห้องเดิม
อืม
แล้วก็เขาหลับไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่ใจเฮ้ย ไม่ไหวแล้วว่าฉันขอกลับบ้านดีกว่า
ครับ
เลยตัดใจแบบว่าเปิดหน้าต่างห้องนอนนะคะพี่แจ๊ค
อืม
แล้วก็ปีนไปที่ระเบียงเพราะว่าหน้าต่างห้องนอนกับหลังคาที่จอดรถมันติดกัน
อ่า ครับ
ค่ะเลยตัดสินใจก้าวออกไปแล้วก็ค่อยๆคลานที่หลังคาบ้านนะคะพี่แจ๊ค
อืมอืม
หลังคาลานจอดรถนะคะพี่แจ๊ค
อืม
แล้วก็ค่อยๆคลานไปสักพักก็จะมีเสียงอะค่ะตามมาพี่แจ๊คดัง
อืม
คืด พี่แจ๊คนึกภาพบ้านคฤหาสน์นะคะแล้วหลังคายาวมาก
อืม อืม ครับ
แล้วมืดมากพี่แจ๊ค สักพักหนูก็คลานไปตามหลังคาบ้านก็มีเสียงคืด
อืม
คืด หนูพูดภาษาชาวบ้านเลยเชี่ยอะไรวะ
อืมใจเย็นๆดิโบ เออมันออกอากาศอยู่โบเออ
หนูหันไปมอง ขอโทษค่ะพี่แจ๊ค
นะอืมอืม
ภาษาชาวบ้านมาค่ะเมื่อกี้ที่โทษไปขอโทษทีพี่แจ๊คขอโทษทีก็หันไปเฮ้ยอะไรวะ
ครับ อืมอืม อืม
เลยหันไป สักพักก็มีเหมือนเงาตะคุ่มตะคุ่มอะค่ะพี่แจ๊คเหมือนคานตามเราออกมาค่ะพี่แจ๊คจากหน้าต่าง
อืมอืม ครับ ครับ
ค่ะคานออกมาเรื่อยๆนะคะดังคืด
อ่า
คืดแล้วหนูก็เลยตัดสินใจแบบ คานให้เร็วขึ้นนะคะเพราะกลัวหลังคามันยุบลงไปพี่แจ๊คแต่มันแน่นหนาแล้วแต่เราก็ระวังอะค่ะพี่แจ๊ค
อ่า ครับครับ
เลยตัดสินใจกระโดดลงไปเพราะว่าช่วงที่กระโดดลงไปที่ไม่ได้เจ็บมากเพราะว่าบ้านเขาอยู่เชิงเขาอะค่ะพี่แจ๊ค
อืม อืมอืม
ใช่เรา กระโดดลงจุดที่มันลงมาจากเนินที่มันสูงกว่าค่ะพี่แจ๊ค
อืมอืม
ค่ะเรื่องก็มีประมาณนี้ค่ะพี่แจ๊ค
อ้าวอ้าวเดี๋ยวสิ แล้วเราไม่รู้เหรอคือหมายถึงว่าเราโดดออกจากบ้านนั้นได้ก็คือออกไปจากบ้านเลย
ใช่แล้วออกมาจากบ้านเลยแล้วก็โดนตำรวจนะคะ
อ่า อ่า
ที่สิงคโปร์เขาจะมีรถเก๋งเป็นรถตำรวจนะคะตรวจ 24 ชั่วโมงทุกหมู่บ้านอยู่แล้วแล้วตรวจเข้มงวดมากหนูก็โดน
อ่า อ่า
แบบโดนทรายพาร์ทอะไรเงี้ยหาว่าเป็นหัวขโมยแต่โชคดีที่
อ่า
เราคุยกันรู้เรื่องว่ามาบ้านเพื่อนแล้วเพื่อนเมาอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่า อ่าอ้าวแล้ว
ก็กระโดดลงมาช่วงที่กระโดดไม่ได้เป็นอะไรเพราะว่าบ้านก็อยู่เชิงเขาค่ะพี่แจ๊ค
อ่า
ทางลงกระโดดลงมาปุ๊บก็เราลงตรงเนินที่สูงกว่าค่ะเป็นไล่ระดับถนนลงมาค่ะพี่แจ๊ค
ไอ้ตรงนั้นผมไม่ติดเท่าไหร่คือหมายถึงว่าออกจากบ้านไปแล้วเนี่ยที่ผมติดคือแล้วได้กลับไปสอบถามไหมครับว่าตกลงแล้วเนี่ยเหตุการณ์ที่เราเจอมันคืออะไรรูปงานศพหรือว่ารูปอะไรก็แล้วแต่หมายถึงว่าครอบครัวเขาเสียเหรอ
ค่ะ ค่ะ ครอบครัวเขาเสียพี่แจ๊ค
อ่า
ที่เขาเศร้าไงครอบครัวเขาเสียไปอะค่ะพี่แจ๊ค
อ่า อ่าอ่า
คือครอบอาจจะตื่นเต้นนิดหนึ่งนะคะเพราะเป็นโทรมาครั้งแรกด้วยเล่าแบบนี้
อ่า อ่า ครับ
ค่ะ ก็คือครอบครัวเขาเสียไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนแบบภรรยาเขามาเรียกหนูให้ตื่นเหมือนไปนอนเตียงนอนเขาอะค่ะ
อ่า อืม อ
ซึ่งเขาไม่อยากให้เราไปนอนตั้งแต่แรกแล้วสามีเขาให้ไปห้องลูกเขาทางด้านอีกแถบหนึ่งอะค่ะ
ืม อ่า
ไม่ให้มานอนห้องนอนส่วนตัวเขาอะค่ะพี่แจ๊ค
ครับครับเออแสดงว่า
ค่ะเรื่องมันก็มีติดประมาณนี้ค่ะพี่แจ๊ค
ทั้งทั้งคฤหาสน์เนี่ยเขาอยู่คนเดียว
เขาอยู่คนเดียวพี่แจ๊คแล้วก็บ้านสกปรกมากเลยซึ่งไม่มีเมดมาดูแลเพราะเขาเพิ่งบินกลับมาจาก เสร็จธุระจากงานศพเขาที่บ้านเมืองเขาอะค่ะพี่แจ๊ค
อืม อ๋อ โอเคก็คือจะไปปาร์ตี้ต่อกัน
ค่ะ ใช
ชวนกันไปที่บ้านเขาปรากฏว่า
่ ใช่ค่ะพี่แจ๊ค
ภรรยากับลูกเขาเนี่ยเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไรก็ไม่รู้
รถคว่ำพี่แจ๊ค
อ๋อรถคว่ำ
ใช่เพราะที่คุยกันนะคะจากที่เขาเมาด้วยอะค่ะ
อ๋อ อ๋อเขาก็เลย hurt เลยอะไรประมาณนี้
ค่ะ เรื่อง ใช่ เสียเขาดูเศร้าตลอดอะค่ะพี่แจ๊ค
อืมอืมอืมโอเคเข้าใจละนะครับก็
ค่ะ ค่ะพี่แจ๊คแล้วก็เหตุที่บอกว่าแต่พี่แจ๊คก็งงว่าทำไมมาออกตรงหน้าต่างแล้วปีนตรงหลังคารถเพราะว่าเขาปล่อยหมาไปข้างล่างอะค่ะสามตัวค่ะพี่แจ๊ค
อืม อ่า อ่าก็เลยออกทางนั้นดีกว่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ใช่เพราะเราเป็นคนกลัวหมาอะไรไงหมากัดเราแน่เพราะหมาตัวสูงกว่าเอวหนูอีกอะค่ะพี่แจ๊ค
ครับครับถ้าออกทางประตูยังไงก็โดนกัดแน่นอน
ใช่พี่แจ๊คแต่เหตุการณ์ที่น่ากลัวที่สุดก็คือวินาทีที่แบบ
อ่าโอเค
มีคนคลานตามออกมาจากตรงระเบียงคือเราเห็นเลยเป็นตะคุ่มตะคุ่มอะ
อ๋อ แต่ไม่เห็นตัวเนาะ
ไอ้นะคะ
ไม่เห็นตัวนะได้ยินแต่เสียงอย่างเดียว
เป็นเงาลางๆเป็นคนเลยค่ะพี่แจ๊ค
อืมครับครับครับ
เห็นได้เลยว่าเป็นคนค่ะพี่แจ๊ค
เออโอเคโอเค
ค่ะเรื่องมันก็มีประมาณนี้เลยค่ะพี่แจ๊ค
โอเค ได้ค่ะโบโบเป็นคนพูดเร็วมาก
ค่ะ โอ้ยหนูขอโทษด้วยพี่แจ๊คหนูตื่นเต้นด้วยแล้วเมื่อกี้ขอโทษด้วยที่พูดไม่เพราะเพราะเมื่อกี้บอกก่อนเลยว่าพูดภาษาชาวบ้านนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ่า อ่า นั่นแหละมันก็เข้าใจคำว่าภาษาชาวบ้านไงแต่อันเนี้ย
ต้องขอโทษด้วยต้องขอโทษด้วยเป็นคำอุทานในใจของหนูอะไรอย่างเงี้ย
มันออกอากาศอยู่ แต่อันนี้มันออกอากาศอยู่มันไม่สามารถ
ขอโทษด้วยพี่แจ๊ค
ไม่เป็นไรพี่อธิบายให้ฟังฟังก่อนสิใจเย็นๆ
ค่ะ
<laughs> พี่จะบอกไม่ต้องขอโทษแล้วคือมันผ่านไปแล้วแต่จะบอกว่าถ้าสมมุติว่าเป็นการออกอากาศอยู่เงี้ยเข้าใจว่าเป็นคำชาวบ้านแต่มันพูดออกอากาศอย่างเงี้ยไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับอ่ะก็มีประมาณนี้นะครับนี่คือไปสิงคโปร์คือหมายถึงว่าไปอยู่นู่นเลยหรือว่ายังไง
ค่ะ ค่ะ ไม่ใช่ค่ะหนูเป็นคนเหมือนไป holiday ไปต่างประเทศอยู่แล้วค่ะพี่แจ๊คเมื่อ 5 ปีหนูเหมือนไปเที่ยวพี่แจ๊คไปแค่ประมาณ 3 วันเอง
อ๋อ ไม่ไม่ตอนนี้สิตอนนี้สิตอนนี้สิตอนนี้ที่บอกไปสิงคโปร์
ตอนนี้ออกมาเที่ยวค่ะพี่แจ๊คเดี๋ยวพรุ่งนี้อีกคืนก็กลับแล้วค่ะพี่แจ๊คนี่มาคืนแรกค่ะ
อ๋อโอเค โอเคโอเคได้แล้วตอนนี้สิงคโปร์กี่โมงแล้วฮะ
ค่ะพี่แจ๊ค มาเร็วกันแค่ชั่วโมงเดียวค่ะพี่แจ๊ค
ทางนู้นเร็วกว่า
ค่ะเร็วกันแค่ชั่วโมงเดียวค่ะพี่แจ๊ค
อ๋อก็ประมาณสักตี 2กว่าๆแล้วที่นู่น
ค่ะไม่ต่างกันค่ะพี่แจ๊ค
นะแต่สิงคโปร์นี่เมืองท่องเที่ยวเนาะคนไปเที่ยวเยอะ
มันเป็นประเทศเล็กๆแล้วเที่ยววันเดียวก็จบอะค่ะแต่หนูมาหนูหมุนเน้นหนูมาช้อปปิ้งอะค่ะมันมีแบรนด์ครบ
อืม อ๋อ โอ้นี่เนี่ยสายช้อปปิ้งเลยนะครับอ่ะได้โอเคขอบคุณมากจ้าโบ
<laughs> ค่ะพี่แจ๊ค ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ค่ะ